พระคัมภีร์ไบเบิล ปฐมกาลบทที่สาม ในบรรดาสัตว์ป่าทั้งหมดที่พระยาเวพระเจ้าทรงสร้างนั้น งูฉลาดกว่าหมดมันถามหญิงนั้นว่า จริงหรือ ที่พระเจ้าตรัสว่า ห้ามพวกเจ้ากินผลจากต้นไม้ทุกต้นในสวนนี้ ข้อหนึ่ง หญิงนั้นจึงตอบงูว่า ผลของต้นไม้ในสวนนี้เรากินได้ ข้อสอง เว้นแต่ผลของต้นไม้ที่อยู่กลางสวนนั้น พระเจ้าตรัสว่า ห้ามพวกเจ้ากินและถูกต้องเลย มิฉะนั้นพวกเจ้าจะตาย ข้อสาม งูจึงพูดกับหญิงนั้นว่า พวกเจ้าจะไม่ตายแน่ ข้อสี่ เพราะพระเจ้าทรงทราบอยู่ว่า พวกเจ้ากินผลจากต้นไม้นั้นวันใด ตาของพวกเจ้าจะสว่างขึ้นในวันนั้น แล้วพวกเจ้าจะเป็นเหมือนอย่างพระเจ้า คือรู้ความดีและความชั่ว ข้อห้า เมื่อหญิงนั้นเห็นว่าต้นไม้นั้นดีน่ากิน ทั้งเป็นต้นไม้น่าปรารถนาที่ทำให้เกิดปัญญา จึงเก็บผลไม้นั้นมากินแล้วส่งให้สามีที่อยู่กับเธอกินด้วย เขาก็กินข้อหก ตาของเขาทั้งสองคนก็สว่างขึ้น จึงรู้ว่าพวกเขาเปลือยกายอยู่ ก็เอาใบมะเดื่อมาเย็บเป็นเครื่องปกปิดกายไว้ ข้อเจ็ด เวลาเย็นวันนั้นเขาทั้งสองได้ยินเสียงพระยาเวพระเจ้าเสด็จดำเนินอยู่ในสวน ชายนั้นกับภรรยาของเขาก็ซ่อนตัวอยู่ในหมู่ต้นไม้กลางสวน ให้พ้นจากพระพักตร์พระยาเวพระเจ้า ข้อแปด พระยาเวพระเจ้าทรงเรียกชายนั้นและตรัสถามเขาว่า เจ้าอยู่ที่ไหน ข้อเก้า ชายนั้นทูลว่า ข้าพระองค์ได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ในสวนก็กลัว เพราะข้าพระองค์เปลือยกายอยู่ จึงได้ซ่อนตัวเสีย ข้อสิบ พระองค์จึงตรัสว่า ใครบอกเจ้าว่าเจ้าเปลือยกาย เจ้ากินผลจากต้นไม้ที่เราสั่งไม่ให้กินนั้นแล้วหรือ ข้อสิบเอ็ด ชายนั้นทูลว่า หญิงที่พระองค์ประทานให้อยู่กับข้าพระองค์ เธอส่งผลจากต้นไม้นั้นให้ข้าพระองค์ ข้าพระองค์จึงรับประทาน ข้อสิบสอง พระยาเวพระเจ้าตรัสถามหญิงนั้นว่า นี่เจ้าทำอะไรลงไป หญิงนั้นทูลว่า งูล่อลวงข้าพระองค์ข้าพระองค์จึงรับประทาน ข้อสิบสาม พระยาเวพระเจ้าจึงตรัสกับงูว่า เพราะเหตุที่เจ้าทำเช่นนี้ เจ้าจะต้องถูกสาปแช่งมากกว่าสัตว์ใช้งานและสัตว์ป่าทั้งปวง จะต้องเลื้อยไปด้วยท้องจะต้องกินผงพลีดินตลอดชีวิตของเจ้า ข้อสิบสี่ เราจะให้เจ้ากับหญิงนี้เป็นศัตรูกัน ทั้งพงพันธุ์ของเจ้าและพงพันธุ์ของนางด้วยเขาจะทำให้หัวของเจ้าแหลก และเจ้าจะทำให้ส้นเท้าของเขาฟกช้ำ ข้อสิบ ห้า พระองค์ตรัสแก่หญิงนั้นว่า เราจะเพิ่มความทุกข์ลำบากมากขึ้นแก่เจ้า และเมื่อเจ้ามีครรภ์เจ้าจะคลอดบุตรด้วยความเจ็บปวด ถึงกระนั้นเจ้าจะยังปรารถนาในสามีของเจ้า และเขาจะปกครองตัวเจ้า ข้อ สิบหก พระองค์จึงตรัสแก่ชายนั้นว่า เพราะเหตุเจ้าเชื่อฟังคำพูดของภรรยา และกินผลจากต้นไม้ที่เราสั่งไม่ให้กินผลจากต้นนั้น แผ่นดินจึงต้องถูกสาปเพราะเจ้า เจ้าจะต้องหากินบนแผ่นดินด้วยความทุกข์ลำบากตลอดชีวิต ข้อ สิบเจ็ด ต้นไม้และพืชที่มีหนามจะงอกขึ้นบนดินแก่เจ้า และเจ้าจะกินพืชตามท้องทุ่ง ข้อ สิบแปด เจ้าจะต้องหากินด้วยเหงื่ออาบหน้า จนเจ้ากลับไปเป็นดินเพราะเจ้าถูกนำมาจากดินและเพราะเจ้าเป็นผงคลีดิน และเจ้าจะกลับเป็นผงคลีดินดังเดิม ข้อ สิบเก้า อาดัมเรียกภรรยาของเขาว่า เอวา เพราะนางเป็นมารดาของสิ่งมีชีวิตทั้งปวง ข้อ ยี่สิบ พระยาเวพระเจ้าทรงทำเสื้อด้วยหนังสัตว์ให้อาดัมและภรรยาของเขาสวมปกปิดกาย ข้อ ยี่สิบเอ็ด แล้วพระยาเวพระเจ้าตรัสว่า ดูสิมนุษย์กลายเป็นเหมือนผู้หนึ่งในพวกเราแล้ว โดยที่รู้ความดีและความชั่ว บัดนี้อย่าปล่อยให้เขายื่นมือไปหยิบผลจากต้นไม้แห่งชีวิตมากินด้วย แล้วมีอายุยืนชั่วนิรันดร์ ข้อ ยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นพระยาเวพระเจ้าจึงทรงไล่เขาออกไปจากสวนเอเดน ให้เพาะปลูกบนดินซึ่งใช้สร้างเขาขึ้นมา ข้อ ยี่สิบสาม พระองค์ทรงขับไล่ชายนั้นออกไป และทรงตั้งเหล่าเครูบอทางด้านทิศตะวันออกของสวนเอเดน และตั้งดาบเพลิงอันหนึ่งที่หมุนได้ไว้เฝ้าทางที่จะไปสู่ต้นไม้แห่งชีวิตนั้น ข้อ ยี่สิบสี่